โรงเรียนที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนี่ยครับ มีจากหลายสังกัดทั้งหมดถ้าเป็นโรงเรียนก็ประมาณ สามหมื่นห้าพัน โรงเรียนครับ การเตรียมความพร้อมของโรงเรียนสถานศึกษาเราเร่งรัดตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนในเรื่องของการพัฒนาด้านเตรียมการด้านกายภาพ มาตรการที่เราย้ำอยู่เสมอเรื่องของการเตรียมการตามมาตรการหกหลักหกเสริม แล้วก็เจ็ดมาตรการเข้ม โดยสรุปก็คือกระทรวงศึกษาธิการกับกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมสำหรับการเตรียมการเปิดภาคเรียนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
เสียงของนายสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่กล่าวถึงความพร้อมสำหรับการเปิดเทอม สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่จะกลับมาเรียนแบบออนไซต์เต็มรูปแบบครั้งแรก หลังโควิดมาเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาไปเป็นออนไลน์มากว่า สอง ปี ซึ่งพบว่าการเรียนออนไลน์ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนการใช้ออนไลน์กับเรื่องอื่นๆ ซ้ำร้ายยังพบเป็นการขัดขวางพัฒนาการและกระบวนการเรียนรู้ของเด็กปีการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จึงจะเป็นการเปิดเทอมให้เด็กได้กลับไปเรียนในโรงเรียนและไม่ปิดโรงเรียนอีกแม้จะพบการติดเชื้อโควิดในโรงเรียนก็ตาม โดยหากโรงเรียนไหนพบการติดเชื้อจะให้ทำตามแผนเผชิญเหตุตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมไว้ให้แล้ว ตามที่นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยได้กล่าวไว้
กรณีที่นักเรียนมีการติดเชื้อเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนั้นเนี่ยก็มีการกำหนดให้ปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุนะครับไม่ใช้ในลักษณะของความรู้สึกสังคมที่พาไปเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายไปตามลำดับนะครับเพราะฉะนั้นวิธีในการบริหารจัดการก็ต้องปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องตามไปด้วยกรณีแรกก็คือโรงเรียนประจำอันนี้เราเน้นมาตรการ Sandbox Safety Zone in School นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเราพบกรณีครูนักเรียนบุคลากรเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำย้ำนะครับยังคงให้เปิดเรียนออนไซต์ตามปกติถ้าหากเป็นกรณีที่ติดเชื้อสิ่งที่สำคัญก็คือรีบประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่นะครับและพิจารณาที่จะต้องแยกกักตัวเนื่องจากว่ามันมีการแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นกรณีไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยแล้วก็เป็นโรงเรียนประจำที่สามารถจัดโซนเนี่ยเราก็เลยเน้นว่าอยากให้จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดขัดขวางกระบวนการเรียนการสอน
ส่วนกรณีโรงเรียนไปกลับก็มีแผนเผชิญเหตุที่ต่างกันเล็กน้อยคือ
โรงเรียนไปกลับเนี่ยกรณีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำดำเนินการเหมือนกันทุกอย่างแต่ถ้าเป็นกรณีที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถ้าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนั้นไม่ได้รับวัคซีนเลยได้ไม่ครบนะครับไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการเนี่ยเราแนะนำนะครับให้กักกันตัวเป็นเวลาห้าวันแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังเนี่ยห้าวันกรณีที่ได้รับวัคซีนโควิดครบถ้าไม่มีอาการเนี่ยไม่แนะนำให้กักกันและพิจารณาให้ไปเรียนได้
จากแผนเผชิญเหตุจะเห็นได้ว่าวัคซีนโควิดถือเป็นตัวแปรสำคัญที่หากเด็กคนไหนรับครบแล้วแม้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหรือแม้จะติดเชื้อไม่มีอาการก็ยังได้รับการพิจารณาให้ไปเรียนได้โดยจัดพื้นที่และการเรียนการสอนที่เหมาะสมแต่หากเป็นเด็กที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือยังรับไม่ครบถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงมีอาการหรือไม่มีอาการก็ต้องงดไปโรงเรียนเพื่อกักตัวเองแล้วใช้การเรียนออนไลน์แทน ดังนั้นหากอยากไปโรงเรียนก็คงต้องรับวัคซีนให้ครบ รวมถึงเข็มกระตุ้นเมื่อถึงกำหนดด้วย โดยแจ้งความประสงค์ฉีดได้กับโรงเรียนโดยตรง หรือจะไปรับในสถานพยาบาลก็ติดต่อได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทันที หรือสอบถามสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง นฤมล อุดมพร รายงาน